สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับกัปตันเมฆกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM-CACTUS Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาดูวิธีการผสมดินนะครับของสวน MM-CACTUS Channel นะครับ ว่า การผสมดินของเรานั้นนะครับ ใช้อะไรบ้างนะครับ มีวัตถุดิบนะครับ วัสดุนะครับอะไรบ้างในการผสมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาบอกกันนะครับ ว่าเราใช้อะไรผสมดินนะครับ ใช้อะไรผสมดินบ้างนะครับ ในการปลูกแคคตัสนะครับ แล้วสัดส่วนเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกเรามาดูอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือจอบนะครับ นี่ อันนี้นะฮะ นี่ครับจอบ ต่อมาก็มีกระบะปูนนะครับ แล้วก็ถังนะครับ อย่างแรก ครบยังอุปกรณ์ ครบแล้ว โอเคนะครับ มีถัง แล้วก็มาดูวัตถุดิบหรืออะไร <laughs> วัสดุเนาะที่เราใช้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย พีทมอสนะครับ นี่ เป็นดินสีดำๆนะครับ ลองจับให้ดูหน่อยนะครับ เป็นประมาณนี้นะฮะต่อมานะครับ จะมีหินภูเขาไฟนะครับ อย่างนี้นะครับ หินภูเขาไฟนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นดินผสมนะครับ นี่ อันนี้คือดินที่มาจากร้านนะครับ ร้านที่เขาผสมมาให้แล้วนะครับ อันนี้ก็สั่งเขาทำนะครับ เขาก็ทำขายถุงละ 20 นะครับ ถ้าซื้อเยอะก็มีราคาส่งนะครับ เฉพาะกำแพงเพชรนะครับ ในเขตอำเภอคลองขลุงนะครับ เท่านั้นนะครับ ต่อไปจะมีอันนี้ vermiculite นะครับ นี่ต่อไปอะไรอีกดี อันนั้นเหรอ อันนี้เพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์ ส่วนนี้ vermiculite นะครับ แตกต่างกันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับทรายนะครับทราย นี่เป็นทรายละเอียดนะครับ ต่อไปเป็นขุยมะพร้าวนะครับ โอเคนะครับ เราก็มีทั้งหมดกี่อย่าง 1 2 3 4 5 6 7 7 อย่างนะครับ ส่วนที่เราจะใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือ <coughs> นี่ออสโมโคสนะครับ แล้วก็ซาเคิลจีครับใส่ไปตอนที่เราผสมดินครับ นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเราแกะดินผสมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ดินผสมของเราใช้ทั้งหมดกี่ถุง 6 ถุงนะครับ ทั้งหมด 6 ถุง นี่ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรมีรอยน้ำนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ เปียกๆไม่เป็นไรครับใช้ได้ ยังไงดินก็ต้องเปียกน้ำอยู่แล้วนะครับปลูกต้นไม้ อุ้ย นี่ครับ แล้วก็เขี่ยดินนะครับ ให้ไปทั่วๆนะครับ กระบะปูนนะครับ ให้อยู่ทั่วๆนะครับ เพราะว่าเราต้องคลุกเขานะครับ เดี๋ยวเราใช้จอบคลุกอีกทีนึง นะครับ ต่อไปนะครับ
ไป เอาครึ่ง
ปิดมอสเราใส่เท่าไหร่
ใส่ครึ่ง
ครึ่งอะไร
ครึ่งของครึ่งดิน
<coughs> พิทมอสเราก็กะประมาณ สมมติดินกี่ถุงนะครับ
ดิน6ถุง
ดิน6ถุงเราใส่พิทมอสประมาณ3ถุงนะครับ กะเอานะครับ ก็คือ3ส่วน
เอา
ดิน6ส่วนนะครับ แล้วก็เขี่ยครับ เนี่ยพิทมอสจะน้อยกว่านะครับ พิทมอสจะน้อยกว่า ดินจะเยอะนะครับ ดิน6พิทมอส3ส่วนนะครับ เราก็เขี่ยให้ทั่วๆครับ
ไป ไป
ต่อไปตายนะครับ ยกไหวอ่ะ นี่ครับ
ใส่อีก
นี่ นี่ก็คือทรายครับ อันนี้ทรายก็ประมาณกี่ส่วน3ส่วน
เท่ากับ
ทราย3ส่วนนะครับ เราก็เขี่ยครับ
ไป ภูเขาไฟ
นี่ครับ ต่อไปหินภูเขาไฟครับ เราใส่หินภูเขาไฟก็ประมาณ3ส่วนเนาะ ประมาณ3ส่วนนะครับเท่าๆกัน มีดินอย่างเดียวที่ใช้6ส่วนนะครับ
ไป
เขี่ยครับ สูตรนี้นะครับ ประสิทธิภาพเขาแบบ แน่นๆนะครับโตไว ไม้บางต้นที่สวนก็ตัวแตกนะครับเพราะว่าใช้ดินสูตรนี้นะครับ
ไป
อันนี้ เพอร์ไลท์นะครับ พัดลมเป่า เดี๋ยว ย้ายพัดลมหนีก่อนนะครับ นี่เพอร์ไลท์นะฮะเพอร์ไลท์เป็นขาวๆแบบนี้นะครับ น้ำหนักจะเบากว่าหินภูเขาไฟนะครับ เบามากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ยังเบาเลย เดี๋ยวเราเคลียร์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นฝุ่นด้วย ถ้ามีผ้าปิดจมูกก็ดีนะ เพราะว่า เดี๋ยวฝุ่นเข้านะครับ ฝุ่นเข้าจมูก ประมาณนี้นะครับ นี่มือขาวแล้วครับ
อันนี้ไลท์
อันนี้ vermiculite นะครับ เหมือนแบบเป็น ซากอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ไม่ใช่ซากสิ เป็นก้อนๆนะครับ นิ่มๆนะครับ เหมือนโฟม บีบได้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่ เนี่ยครับ นิ่มๆนะครับ จะทำให้แบบรากต้นไม้แบบ เขาเรียกว่าเดินดีนะครับ เพราะว่าดินเรานุ่มนะครับ ไม่แน่นเกิน นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็3ส่วนนะครับ3ส่วน 3ส่วนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มีพัสดุมานะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ แล้วก็เอาขุยมะพร้าวนะครับ ใส่ไป แล้วก็เกลี่ยครับ
ไป
ประมาณนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เราอย่าลืมออสโมโคสนะครับ ออสโมโคสใส่ประมาณไหนนะครับ ต้องกะด้วยนะ
เอาแก้ว
เดี๋ยวเราเอาแก้วตวงให้ดูนะครับ จะได้ จริงๆก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าใส่เยอะก็ โตไวตัวแตกนะครับ ถ้าใส่น้อยก็ โตช้า ประมาณ1แก้วนะครับ1แก้วเกือบเต็มเนาะเมื่อกี้ เกือบเต็มแก้วนะครับ เราก็โรยไปนะครับ ให้ทั่วๆ เดี๋ยวเราก็ต้องเขี่ยอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวโรยไปก่อน ให้ แบบทั่วๆ ประมาณแบบกระถางนึงอาจจะมีสักเม็ด2เม็ดนะครับ
ไป
ต่อไปสตาร์เคิลจีฮะ
สาขึ้นดี
สตาร์เคิลจีใส่ยังไงฮะ
ประมาณ1แก้ว
ประมาณ1แก้วนะครับ ประมาณ1แก้วเท่าออสโมโคสนะครับ สตาร์เคิลจี1แก้วนะครับ เราก็โรยให้ทั่วๆนะฮะ จะเป็นผงสีอย่างเงี้ยสีชมพูอย่างเงี้ยครับ เป็นอันนี้จะเป็นสตาร์เคิลจีจะช่วยกันมดกันเพลี้ยนะครับ ป้องกันเฉยๆนะครับไม่ได้ช่วยฆ่าหรือไงนะครับบางครั้งเราใส่แล้วก็จริงแต่มดเพลี้ยก็ยังมาอยู่ได้นะครับแต่ก็ใส่ไว้ก่อนนะครับอาจจะช่วยป้องกันสักหน่อยนึงนะครับดีกว่าไม่ใส่เลยไม่ใส่เลยก็ไม่ป้องกันเลยนะครับ ใส่ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับต่อมานะครับ เราจะคลุกเคล้านะครับ ใช้จอบคลุกเคล้านะครับ อันนี้ถ้าเราคลุกเคล้าไม่ทั่วเป็นไรไหม สมมติมันเยอะเกินเนี่ยแล้วข้างล่าง แบบมันขึ้นมาไม่ได้
ไม่ถ้ามันเต็มแล้วก็คลุกไปหน่อย
เราก็คลุกเท่าที่ได้ก่อนแล้วก็ ปลูกต้นไม้ไปก่อน
ใช่ถ้ามันเต็มไม่เข้ากันแล้วก็ไปคลุกใหม่
อันนี้เราก็คลุกไปก่อนนะครับคลุกไปก่อนคลุก ให้พอแบบปลูกต้นไม้ไปได้ก่อนนะครับแต่ถ้า เราปลูกไปเรื่อยๆคราวนี้เจอแบบชิ้นส่วนที่แบบเป็นหน้าดินล้วนๆกับเพอร์ไลท์พีทมอสอะไรล้วนๆเราก็คลุกใหม่นะครับ ให้มีส่วนประกอบนะครับ อันนี้เราก็คลุก ให้เข้ากันเป็นบางส่วนก่อนนะครับเพราะว่ามันเต็มกระบะนะครับ เราอาจจะต้องแบ่งไปปลูกก่อนนิดหน่อยนะครับ แบ่งไปปลูกก่อนแล้วคราวนี้ถ้าเหลือน้อยเมื่อไหร่นะครับเราก็จะคลุกเคล้าได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้อาจจะเยอะเกินนะครับอาจจะผสมเยอะเกินเราอาจจะลด ไปอย่างละส่วนเนาะ อาจจะเหลือพอดีนะครับพอดี โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีดูนะครับ หินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็มีเศษทราย เศษเพอร์ไลท์นะครับ แล้วก็มีดินนะครับ นี่อย่าง peat moss อันนี้ก็คือว่ายังเป็นก้อนอยู่ เพราะว่า peat moss เป็นก้อนอยู่แล้วนะครับ เราก็ถ้าเจอก้อนแล้วอาจจะขยำขยำก็ได้นะครับ หรือว่าปลูกไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่เป็นไร peat moss ก็ใช้เพาะเมล็ดก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ peat moss อาจจะสารอาหารน้อยเราก็ เจอก้อนใหญ่แล้ว บดๆซะหน่อยอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาจะได้ แบ่งๆกัน <laughs> ในตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใช้ไปสักหน่อยนะครับ ข้างล่างอาจจะยังแบบ คลุกเคล้าก็ได้ไม่หมดนะครับ เราไปดูกัน ข้างล่าง นี่ครับ ก็ไม่ค่อยเหลืออะไรแล้วนะครับ มี peat moss อยู่หน่อยๆนะครับ ดินก็น่าจะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาน่าจะหมดละ เดี๋ยวเราก็อันนี้ก็คลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปใช้ปลูกได้เลยนะครับ ปลูกได้เลย ถ้าเหลือน้อยกว่านี้ก็คลุกเคล้าไปอีกครับ ให้เข้าๆกันไปอีก นี่ดีมากๆครับ ดูนะครับ ถ้าเราผสมดินครับ อยากรู้ว่าดินสามารถปลูกแคคตัสได้ดีหรือไม่ครับ ลอง จับมาครับ นี่แล้วก็บีบครับ บีบแล้วก็คายครับ นี่ จะเป็นอย่างนี้ครับ บีบครับ แล้วก็คายครับ บีบแล้วก็คายนะครับ ถ้าเกิด ดินซุยอย่างนี้แสดงว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าคายแล้วมาแบบเป็นก้อนแบบยังไง เดี๋ยวผมจะลองแบบให้มันเป็นก้อนเนี่ย อย่างเงี้ยครับ แต่มันก็ไม่เป็นก้อน โอเค ถ้ามันเป็นก้อนเหมือนดินเหนียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่โอเคนะครับ ยังไม่โอเค อาจจะระบายน้ำไม่ดีนะครับ ก็ ลองใส่ทรายใส่พวกเพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ ใส่ขุยมะพร้าวอะไรไปผสมนะครับ ก็จะช่วยได้นะครับ นี่ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันนะครับ ก็จะมี ดิน6ส่วนนะครับ แต่ลดให้เหลือ5ส่วนก็ดีนะครับ แล้วก็มี peat moss นะครับ3 peat moss 3ส่วน ลดให้เหลือ2ก็ได้นะครับ peat moss 3ส่วน เพอร์ไลท์3ส่วนนะครับ ลดให้เหลือ2ก็ได้ vermiculite 3ส่วนนะครับ ลดให้เหลือ2ก็ได้นะครับ แล้วก็มีขุยมะพร้าว3ส่วนครับ ลดให้เหลือ2ก็ได้เหลือ แล้วก็ทรายครับ ทราย3ส่วน ลดให้เหลือ2ก็ได้นะครับ ลดอย่างละ1ครับ ลดลงครับ มีดิน6 เพอร์ไลท์3 vermiculite 3 peat moss 3ทราย3ขุยมะพร้าว3นะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ที่นี่ปุ๋ย ออสโมโคสนะครับ ช่วยให้ต้นไม้มีปุ๋ยอยู่ในดินนะครับ สามารถดูดมากินได้ อันนี้เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ เอาไปล้างน้ำจมน้ำยังไงก็ไม่ละลายครับ เป็นค่อยๆละลายสูตร 13 13 13 นะครับ อันนี้เป็นสตาร์เคิลจีนะครับ สตาร์เคิลจีป้องกันมดป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงนะครับ อันนี้เราใส่ไว้ครับ เผื่อจะช่วยป้องกันนิดหน่อยก็ยังดีนะครับ ดีกว่าไม่ใส่เลยนะครับ ก็โอเคเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกต้นไม้ต่อนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ถ้ามีข้อเสนอหรืออยากสอบถามอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าอยากไปติดตามเพจครับ ก็กดเข้าที่ลิงก์นะครับ หรือติดตามการขายก็กดเข้าที่เพจนะครับ เข้าลิงก์เพจ หรือกดเข้าลิงก์กลุ่มซื้อขายได้เลยนะครับ ก็จะมี รายละเอียดอยู่ด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย